เป็นการทดสอบจำลองเหมือนว่าเราถูบ้านนะครับผมเวลาที่เราถูบ้านครับผมที่บ้านเราก็จะมีฝุ่นที่เกาะอยู่ตามพื้นใช่ไหมฮะอันนี้เราจะมา test การเกาะฝุ่นของตัวน้ำยากันดูนะฮะว่าตัวน้ำยาเนี่ยจะสามารถ drop ฝุ่นลงได้หรือไม่นะครับผมอ่าอันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะผสม น้ำยาก่อนเลยนะฮะตัวนี้เป็นน้ำยา MerrisSmartCleaner นะครับผมเราก็เทลงไปครับผมผสมฮะ อ่านะฮะเราจะเทแป้ง ลงไปใน น้ำที่เป็นน้ำเปล่านะฮะ อ่าสังเกตอะไรไหมฮะ สังเกตก็คือตัวแป้งเนี่ยที่เราเปรียบเหมือนผงเศษผงที่อยู่ตามพื้นนะฮะ ทีนี้เนี่ยมันเกิดการเกาะตัวครับมันไม่เกิดการถูกดึงลงมาหรือเกาะครับผมตัวน้ำยามันไม่เกาะฝุ่นนะฮะทีนี้ดูตัว MerrisSmartCleaner ครับผม อ่าใส่ในปริมาณเท่ากันครับสังเกตไหมฮะ มันดูดตัวแป้งลงไปทันทีฮะ ดูดลงไปฮะอันนี้ผมยังไม่ได้คนเลยนะดูดลงไปทันทีเลย เห็นไหมครับผมต้องใช้คำว่า เขาดูดลงไปเกือบหมดแล้วฮะตอนนี้นะฮะ ใกล้หมดแล้วครับอ่าอีกนิดเดียว และตอนนี้ครับผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบ วินาทีครับผม MerrisSmartCleaner ดูดตัวที่เป็นผงแป้งลงไปหมดเลยครับผมนี่ครับ อ่าเกลี้ยงเลยเห็นไหมฮะ แต่ขณะเดียวกันครับตัวนี้ครับ ยังเหลือเยอะอยู่เลยครับผม นั่นหมายความว่าถ้าคุณใช้ MerrisSmartCleaner ในการถูบ้านทำความสะอาดบ้านนะครับบ้านของคุณนะครับฝุ่นก็จะไม่ฟุ้งกระจายครับน้ำยาก็จะเกาะฝุ่นได้เป็นอย่างดีครับบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ